บท 59 ถูกเนรเทศ 59.1 สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลเลาะห์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ 59.2 พระองค์เป็นผู้ทรงให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่พวกอะลุลกิตาบออกจากบ้านเรือนของพวกเขาเป็นครั้งแรกของการถูกไล่ออกเป็นกลุ่มกลุ่มพวกเจ้ามิได้คาดคิดกันเลยว่าพวกเขาจะออกไปในสภาพเช่นนั้นและพวกเขาคิดว่าแท้จริงป้อมปราการของพวกเขานั้นจะป้องกันพวกเขาให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลเลาะห์ได้แต่การลงโทษของอัลเลาะห์ได้มีมายังพวกเขาโดยมิได้คาดคิดมาก่อนเลยและพระองค์ทรงทำให้ความหวาดกลัวเกิดขึ้นในจิตใจของพวกเขาโดยพวกเขาได้ทำลายบ้านเรือนของพวกเขาด้วยน้ำมือของพวกเขาเองและด้วยน้ำมือของบรรดามุอะมินดังนั้นพวกเจ้าจงยึดถือเป็นบทเรียนเถิดโอ้ผู้มีสติปัญญาทั้งหลายเอ๋ย 59.3 และหากมิใช่เพราะอัลเลาะห์ได้ทรงกำหนดการเนรเทศแก่พวกเขาแล้วแน่นอนพระองค์จะทรงลงโทษพวกเขาในโลกนี้และสำหรับพวกเขาในปรโลกนั้นก็คือการลงโทษด้วยนรก 59.4 ทั้งนี้ก็เพราะว่าพวกเขาต่อต้านอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์และผู้ใดต่อต้านอัลเลาะห์แท้จริงอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงเข้มงวดในการลงโทษ 59.5 การที่พวกเจ้าโค่นต้นอินทผลัมหรือปล่อยให้มันยืนไว้บนรากของมันนั้นเนื่องด้วยอนุมัติของอัลเลาะห์ และเพื่อพระองค์จะทำให้บรรดาผู้ฝ่าฝืนได้รับอัปยศ 59.6 และสิ่งใดที่อัลเลาะห์ทรงให้รอซูลของพระองค์ยึดมาได้จากพวกเขาพวกยะฮูดพวกเจ้ามิได้เหน็ดเหนื่อยด้วยการขี่ม้าหรือขี่อูฐออกไปแต่อัลเลาะห์ทรงให้บรรดารอซูลของพระองค์มีอำนาจเหนือผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง 59.7 และสิ่งใดที่อัลเลาะห์ทรงให้รอซูลของพระองค์ยึดมาได้จากชาวเมืองพวกกุฟฟาสิ่งนั้นย่อมเป็นสิทธิของอัลเลาะห์และรอซูลและญาติสนิทและเด็กกำพร้าและผู้ขัดสนและผู้เดินทางเพื่อมันจะมิได้หมุนเวียนอยู่ในระหว่างผู้มั่งมีของพวกเจ้าเท่านั้น และอันใดที่รอซูลได้นำมายังพวกเจ้าก็จงยึดเอาไว้และอันใดที่ท่านได้ห้ามพวกเจ้าก็จงละเว้นเสียพวกเจ้าจงยำเกรงอัลเลาะห์เถิดแท้ริงอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงเข้มงวดในการลงโทษ 59.8 สิ่งที่ยึดมาได้จากพวกยะฮูดเป็นของบรรดาผู้อพยพที่ขัดสนซึ่งถูกขับไล่ออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาและทอดทิ้งทรัพย์สินของพวกเขาเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลเลาะห์และความยินดีของพระองค์และช่วยเหลืออัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์ชนเหล่านั้นพวกเขาคือผู้สัตย์จริง 59.9 และบรรดาผู้ที่ได้ตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นครมะดีนะห์ชาวอันซาออนและพวกเขาศรัทธาก่อนหน้าการอพยพของพวกเขาชาวมุฮายิรีนพวกเขารักใคร่ผู้ที่อพยพมายังพวกเขาและจะไม่พบความต้องการหรือความอิจฉาอยู่ในทรวงอกของพวกเขาในสิ่งที่ได้ถูกประทานให้และให้สิทธิผู้อื่นก่อนตัวของพวกเขาเองถึงแม้ว่าพวกเขายังมีความต้องการอยู่มากก็ตามและผู้ใดปกป้องการประหนี่ที่อยู่ในตัวของเขาชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จ 59.10 และบรรดาผู้ที่มาหลังจากพวกเขาโดยพวกเขากล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของเราทรงโปรดอภัยให้แก่เราและพี่น้องของเราผู้ซึ่งได้ศรัทธาก่อนหน้าเราและขอพระองค์อย่าได้ให้มีการเคียดแค้นเกิดขึ้นในหัวใจของเราต่อบรรดาผู้ศรัทธาข้าแต่พระเจ้าของเราแท้จริงพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงเอ็นดูผู้ทรงเมตตาเสมอ 59.11 เจ้ามีเห็นดอกหรือว่าบรรดาผู้กลับกลอกกล่าวแก่พี่น้องของพวกเขาที่ปฏิเสธศรัทธาในหมู่อลุนกิตาบว่าหากพวกท่านถูกไล่ออกแน่นอนเราก็จะออกไปพร้อมกับพวกท่านด้วยและเราจะไม่เชื่อฟังปฏิบัติตามผู้ใดเป็นอันขาดเกี่ยวกับพวกท่านและหากพวกท่านถูกโจมตีแน่นอนเราจะช่วยเหลือพวกท่านและอัลเลาะห์ทรงเป็นพยานว่าแท้จริงพวกเขาเป็นผู้กล่าวเท็จ 59.12 หากพวกเขาถูกขับไล่ออกไปบรรดาผู้กลับกลอกเหล่านั้นก็จะไม่ออกไปพร้อมกับพวกเขาและถ้าพวกเขาถูกโจมตีบรรดาผู้กลับกลอกก็จะไม่ช่วยเหลือพวกเขายะฮูดบะนีนดีและหากบรรดาผู้กลับกลอกช่วยเหลือพวกเขาแน่นอนบรรดาผู้กลับกลอกก็จะผินหลังหนีออกไปพวกเขาก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ 59.13 แน่นอนพวกเจ้านั้นเป็นที่หวาดเกรงในทรวงอกของพวกเขายิ่งกว่าที่พวกเขามีต่ออัลเลาะห์ทั้งนี้ก็เพราะว่าพวกเขาเป็นหมู่ชนที่ไม่เข้าใจ 59.14 พวกเขาทั้งหมดจะไม่ต่อสู้กับพวกเจ้าเว้นแต่ในเมืองที่มีป้อมปราการหรือจากเบื้องหลังของกำแพงการเป็นศัตรูระหว่างพวกเขากันเองนั้นรุนแรงยิ่งนักเจ้าเข้าใจว่าพวกเขารวมกันเป็นปึกแผ่น แต่ความจริงแล้วจิตใจของพวกเขาแตกแยกกันทั้งนี้ก็เพราะว่าพวกเขาเป็นหมู่ชนที่ไม่ใช้สติปัญญาใคร่ครวญ 59.15 สภาพของพวกเขาประหนึ่งอุปมาสภาพของบรรดาพวกยิวก่อนหน้าพวกเขาเพียงเล็กน้อย ซึ่งพวกเขาได้ลิ้มรสผลร้ายแห่งการงานของพวกเขาและการลงโทษอันเจ็บปวดจะได้แก่พวกเขา 59.16 ประหนึ่งเช่นชัยฏอนเมื่อมันกล่าวแก่มนุษย์ว่าจงปฏิเสธศรัทธาเถิด ครั้นเมื่อเขาได้ปฏิเสธศรัทธาแล้วมันจะกล่าวว่าแท้จริงฉันขอปลีกตัวออกจากท่านแท้จริงฉันกลัวอัลเลาะห์พระเจ้าแห่งสากลโลก 59.17 ดังนั้นบั้นปลายของพวกเขาทั้งสองคือพวกเขาทั้งสองจะอยู่ในนรกเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล และนั่นคือการตอบแทนของบรรดาผู้อธรรม 59.18 โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยพวกเจ้าจงยำเกรงอัลเลาะห์เถิดและทุกชีวิตจงพิจารณาดูว่าอะไรบ้างที่ตนได้เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้วันกิยามะและจงยำเกรงอัลเลาะห์เถิดแท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ 59.19 และพวกเจ้าอย่าได้เป็นเช่นบรรดาผู้ที่ลืมอัลเลาะห์มิฉะนั้นอัลเลาะห์จะทรงทำให้พวกเขาลืมตัวของพวกเขาเองชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้ฝ่าฝืน 59.20 บรรดาชาวนรกกับบรรดาชาวสวนสวรรค์นั้นไม่เหมือนกันดอกบรรดาชาวสวนสวรรค์พวกเขาเป็นผู้ได้รับความสำเร็จ 59.21 หากเราประทาน Quran นี้ลงมาบนภูเขาลูกหนึ่งแน่นอนเจ้าจะเห็นมันนอบน้อมแตกแยกเป็นเสี่ยงเสี่ยงเนื่องเพราะความกลัวต่ออัลเลาะห์อุปมาเหล่านี้เราได้ยกมันมาเปรียบเทียบสำหรับมนุษย์เพื่อพวกเขาจะได้พิจารณาใคร่ครวญ 59.22 พระองค์คืออัลเลาะห์ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกนอกจากพระองค์ผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับและสิ่งเปิดเผยพระองค์คือผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ 59.23 พระองค์คืออัลเลาะห์ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกเคารพภักดีโดยเที่ยงแท้นอกจากพระองค์ผู้ทรงอำนาจสูงสุดผู้ทรงบริสุทธิ์ผู้ทรงความสันติสุขผู้ทรงคุ้มครองการศรัทธาผู้ทรงปกปักรักษาความปลอดภัยผู้ทรงอำนาจยิ่งผู้ทรงปราบให้เรียบร้อย ผู้ทรงความยิ่งใหญ่มหาบริสุทธิ์แด่อัลเลาะห์ให้พ้นจากสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคีต่อพระองค์ 59.24 พระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างผู้ทรงให้บังเกิดผู้ทรงทำให้เป็นรูปร่างสำหรับพระองค์คือพระนามทั้งหลายอันสวยงามไพเราะสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินต่างแซ่ซองสดุดีพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ